สวัสดีครับ เรื่องเด็ดเจ็ดยับโดย Hattrick Hero นะครับ ขอนำเสนอเรื่องราว ดิเอโก้ คอสตา กองหน้าจอมเถื่อนกลับมาลุยพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง ก่อนอื่นใครอยากได้แหล่งรวมตัวคอบอลแห่งใหม่ ข่าวสารฉับไวส่งตรงถึงมือ กดลิงก์ได้ใต้คอมเมนต์เลยครับ วูฟแฮมตันวันเดอเรอร์เซ็นสัญญากองหน้ามากประสบการณ์อย่างดิเอโก้ คอสตาเข้าร่วมทีม ด้วยสัญญาจนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ครับ ด้วยดีกรีลงเล่นไปกว่า ห้าร้อย เกม พร้อมกับคว้าแชมป์มากมายกว่า สิบสอง ถ้วย ตลอดอาชีพการค้าแข้ง แน่นอนครับว่า สอง ครั้งในนั้นคือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับเชลซี ถือว่าเป็นกองหน้าที่ยิ่งใหญ่ครับ เขาเป็นกองหน้าตัวหลักโดยที่คอสตาเองก็ถือว่าเป็นกองหน้าคนล่าสุดที่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับเชลซี จนแฟนๆจดจำ เพราะว่าตั้งแต่เขาจากไปครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ก็ไม่สามารถทดแทนได้ โดยการย้ายมาครั้งนี้ครับ ทางด้านของวูฟทีมรวมดาวโปรตุเกส จำเป็นต้องคว้าตัวเดโก้ คอสตามาเสริมทัพในช่วงปิดตลาด เนื่องจากว่าซาซาคาลาซิช กองหน้าตัวใหม่ที่เพิ่งย้ายมาจากสตุตการ์ดโชคร้ายครับ เอ็นไขว้หน้าฉีกขาดต้องพักยาว ตั้งแต่นัดแรกที่ลงสนามในช่วงสัปดาห์ก่อน โดยกองหน้าวัย สามสิบสาม ปีครับ ตรวจร่างกายเรียบร้อยที่คอมตันพาร์คในช่วงวันพฤหัสบดีที่ แปด กันยายนที่ผ่านมา โดยกองหน้ารายนี้พร้อมเพิ่มประสบการณ์ให้กับทีมของบรูโน่ ลาชทันทีครับ ซึ่งในตอนแรกครับก็จะปัญหาอยู่เหมือนกัน เพราะว่ากว่าดีลนี้จะเสร็จเรียบร้อยเนี่ยต้องกินเวลาอยู่พักใหญ่ หลังจากทางด้านของคอสตาขอวีซ่าทำงานในอังกฤษไม่ผ่าน ต้องยื่นอุทธรณ์ใหม่ครับ จนกระทั่งในส่วนตรงนี้เรียบร้อยในท้ายที่สุด คอสตาเองครับ ถึงแม้ว่าตัวของเขานั้นจะเกิดในบราซิล แต่เขาสร้างชื่อที่สเปนครับ เซลตาบิโก อัลบาเซเต้ เรอัลบายาโดลิด ก่อนจะไปได้ดีกับแอตเลติโกมาดริดครับ ด้วยการเล่นอย่างบ้าคลั่ง สไตล์พร้อมทำเพื่อทีม อีกทั้งยังเป็นจอมถล่มประตู และคว้าแชมป์มาได้มากมาย เขากลายเป็นที่รู้จักมากขึ้นครับ ในการอยู่ในทีมของแอตเลติโกมาดริด ชุดแชมป์ลาลีกาในฤดูกาล สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ซึ่งถือเป็นแชมป์ลีกครั้งแรกของทีมตราหมีครับ ในรอบ ห้าสิบ ปี และมากกว่านั้นครับ คือการโชว์ผลงานยอดเยี่ยมในรายการ ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก ในฤดูกาลเดียวกัน ถึงแม้ว่าทางฝั่งของแอตเลติโกจะแพ้กับเรอัลมาดริดครับ แต่ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยม โดยเฉพาะในวันนั้นครับ แอตเลติโกขาดทางด้านของเดียโก้ คอสตาที่ต้องลงเล่นครับ แบบไม่เต็มร้อย ผลงานของเขาในช่วงเวลานั้นครับ สามสิบหก ประตูในทุกรายการ ช่วยให้เขาพิสูจน์ตัวเองจนติดทีมยอดเยี่ยมทั้งเกมลาลีกาและในรายการ ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก และได้ย้ายไปที่เชลซีครับด้วยค่าตัว สามสิบสอง ล้านปอนด์ ซึ่งสุดท้ายเราก็ได้รู้ครับว่ามันคุ้มทุกปอนด์จริงๆครับสำหรับกองหน้ารายนี้ ดิเอโก้ คอสตาครับรักษาฟอร์มอันร้อนแรงต่อเนื่องไปที่ลอนดอนตะวันตก เมื่อเขาช่วยให้เชลซีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและก็ลีกคัพมาครองจนได้ ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาติดทีมยอดเยี่ยมตั้งแต่ปีแรกที่เขาย้ายไปเล่นในอังกฤษ และในช่วงเวลา สาม ปีกับเชลซีครับถือว่าน่าจดจำเพราะว่ากองหน้าคนนี้เล่นด้วยหัวใจครับ เต็มไปด้วยการเสียสละมากมายเพื่อทีม ทั้งยุคของโชเซ่ มูรินโญ่และยุคของอันโตนิโอ คอนเต้ ดิเอโก้ คอสตาแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่แท้จริงของเขาครับในฐานะกองหน้า ทำยังไงก็ได้ครับให้จบเกมเขาต้องมีประตู หรือว่าช่วยทีมสามารถเก็บชัยชนะได้ ด้วยความกระหายชัยชนะของเขาครับเขายังคงเดินหน้าต่อเมื่อเขากลับไปที่แอตเลติโกมาดริดเพื่อคว้าแชมป์ยูโรปาลีก และทำสามประตูครับให้กับทีมชาติสเปนในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ซึ่งนั่นคือครั้งล่าสุดครับที่เขาติดทีมชาติ โดยตัวเขาเองนั้นก็มีโอกาสติดทีมชาติไม่มากนักครับเพราะว่าทั้งชีวิตเขาติดทีมชาติสเปนแค่ ยี่สิบสี่ เกมเท่านั้น หลังจากที่กลับไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริดอีกรอบหนึ่งนะครับเขาได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดแชมป์ลาลิก้าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนที่จะไปคว้าแชมป์ฟุตบอลลีกและก็ฟุตบอลถ้วยในบราซิลครับกับทีมแอตเลติโกมิเนโรในประเทศบ้านเกิดของเขา โดยในช่วงเวลาที่เขากลับบ้านในครั้งนั้นนะครับสัญชาตญาณการล่าประตูของคอสตายังคงเฉียบคม เช่นเดียวกับความต้องการที่จะเอาชนะกองหลังคู่แข่งรวมถึงการเชื่อมเกมครับ ตัวเขาเองนั้นมีสถิติการทำประตูที่น่าประทับใจครับ ยิงเพิ่มไปจนในตอนนี้ครับเขายิงได้หนึ่งร้อยแปดสิบแปดประตูกับทุกทีม ก่อนที่เขาจะแยกทางกับต้นสังกัดครับในช่วงต้นปีที่ผ่านมา โดยเขาเองครับก็เปิดรับประตูของความท้าทายใหม่ที่โมลินิวส์กราวด์ โดยเจฟชีประธานของวูฟครับกล่าวว่าเรามีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับดิเอโก้ คอสตาสู่วูฟและถือเป็นการกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้งของเขา เขาคว้าแชมป์ต่อเนื่องด้วยประสบการณ์มากมายในฟุตบอลระดับสูง ดิเอโก้จะนำสิ่งใหม่มาสู่ห้องแต่งตัวของเราและก็ในสนาม เราเองก็ต่างตั้งตารอผลงานของเขาที่โมลินิวส์กราวด์และคอมตันในฤดูกาลนี้ โดยในการกลับมาพรีเมียร์ลีกอีกครั้งของดิเอโก้ คอสตานะครับในวัย สามสิบสาม ปี เขาเองก็คงจะไม่ได้มีความฟิตเท่าเดิม ผสมกับมีอาการบาดเจ็บอยู่บ้าง ก็คงไม่ได้ลงเล่นต่อเนื่องนะครับ อาจจะช่วยทีมวูฟได้บ้างในบางที แต่เรื่องความเถื่อนความดุดัน รับรองเลยครับว่าดิเอโก้ คอสตายังมีให้เห็นเหมือนเคยแน่นอนครับ นี่แหละครับ เรื่องราวของดิเอโก้ คอสตาคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้ คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับ และแน่นอนครับ ใครอยากได้แหล่งรวมตัวของคอบอลแห่งใหม่ ข่าวสารฉับไวส่งตรงถึงมือ กดลิงก์ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ ฝากด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดกระดิ่งให้กับ Hattrick Hero ด้วยนะครับ เรื่องเด็ดเจ็ดยับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องไหน ไว้เรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ